ตามประวัติทางศาสนา พุทธเจ้าพระปัจเจกโพธิพระอรหันต์ แล้วก็ พระเจ้าจักรพรรดิ บุคคลสี่จำพวกนี้ควรจะเจดีย์ บุคคลบุคคลอื่นไม่ควรหรอกนั้น อยู่ในประวัติทางศาสนา สร้างขึ้นแล้วก็มีคนไปสักการะบูชา คนที่คิดทางกุศลจึงค่อยไป ว่าเป็นการมาพจรสวรรค์ คนที่ไปกราบไปไหว้ ไปยินดีเลื่อมใส ทำให้ ตายไปไปสวรรค์ ไปสู่สุคติ อันนี้ก็ เป็นความจริงได้ ใจเลื่อมใส ใจยินดีในสิ่งที่ บริสุทธิ์ แต่ถ้าใจ ยินดีเพียงแต่เขาไปก็ไปตามเขา ไม่ได้ตั้งใจจะไปกราบไปไหว้ไปเอาบุญไปสักการะบูชาอะไรนั่นก็ ไม่เกิดผลประโยชน์ให้ เพราะจิตของคนที่จะไปก็ต้องมี กุศลจิตภายใน จะไปวัดไปวาไป สร้างคุณงามความดีต่างๆมันต้องคิดขึ้นมาจาก จิตก่อน จิตยินดีจิตเลื่อมใส ถึงไม่ได้ทำอะไร ภายนอก แต่ถ้าว่าจิตยินดีจิตเลื่อมใส เต็มใจในผู้บริสุทธิ์ ก็มีทางที่จะได้ไปสู่สุคติภพได้ ถ้าหากระยะเวลา เราลึกๆอยู่นั้น พอดี สิ้น ชีวิตของตัวไป ตัวอย่าง ใน ตำรับตำรา อ้างไปหลายแห่งหลายหน อย่างค้างคาว ยินดีในธรรมที่พระ สงฆ์ไปสาธยายในถ้ำ แต่ค้างคาวนั้นเขาก็ไม่ทราบว่าท่านสาธยายอะไร แต่เขาเต็มใจเลื่อมใสยินดี ในเสียง ธรรมที่ พระท่านสาธยายท่องบน สัตว์เหล่านั้นพอ <coughs> ตายไปก็ได้ไปเกิดสวรรค์ มีตำนานกล่าวอ้างเอาไว้ ตำนาน ทางศาสนาออกจากนั้นก็นกเข้า เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธเจ้า ในพระสงฆ์ ปกติพระพุทธเจ้าหรือสาวก สมัยนั้น ท่านชอบอยู่ป่า เป็นปกติของพระอริยเจ้าชอบอยู่ป่าไม่ชอบอยู่ในบ้านชอบอยู่ในเมือง ถือว่าเป็นที่ สุขที่สบาย ทั้งกายและใจของท่าน เป็น มหาวิทยาลัย สำหรับ ฝึกจิตฝึกใจ ให้สงบ พ้นจากกิเลส ตัวของพระองค์ก็ได้มาจาก ที่วิเวกที่สงบอย่างนั้นพอ แนะสอนภิกษุสามเณรที่บวชเข้ามาในศาสนาก็ให้แสวงหาที่วิเวกหรืออยู่ในที่วิเวก ที่วิเวกที่ป่ามันก็มีสัตว์ป่าเป็นธรรมดานกมันก็อยู่ป่า แต่นกตัวนั้นเกิดศรัทธาเลื่อมใส ยินดีเต็มใจในพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ พอท่านออกบิณฑบาต นกจะต้องบินตามไป ถือว่าไปส่งเสียพอท่านกลับมาก็กลับมา ตามท่าน นกทำอยู่อย่างนั้น เป็นระยะหลายวันมา เห็นพระพุทธเจ้าเลื่อมใสศรัทธาบินไปบินมาเวลาท่านไปก็บินไปตามเวลาท่านมา กลับมาสู่ ที่พักที่อาศัยฉันจังหัน มันก็บินมาด้วย แต่มีเหยี่ยวมา เอาไปกินเสีย ด้วยใจศรัทธา ในพระพุทธเจ้าในพระอริยเจ้า ที่บริสุทธิ์นกตัวนั้นก็ ตายจาก ชาติของนกก็ได้ไปเกิดบนสวรรค์อย่างนั้น นี่ตำราหนึ่ง แต่ตำราอีกตำราหนึ่งก็เรื่องมัทกุลทลี เป็นลูกของเศรษฐี เศรษฐีจีตนีเศรษฐีไม่เคยทำคุณงามความดีอะไรมีแต่กอบโกยแสวงหา สมบัติเข้าของอยู่ตลอดเวลา ลูกชายก็มีเพียงคนเดียว ลูกหญิงก็ไม่มี เขาเป็นคนตนีมาก ตามตำรับตำรากล่าวเอาไว้ พอโตใหญ่อายุ สิบหกปี ประเพณีสมัยนั้นก็คงจะเหมือนกันกับประเพณีสมัยนี้นะ สมัยนี้ผู้ชายชอบไว้ผมยาว สมัยนั้นผู้ชาย ใส่ตุ่มหู มัทกุณฑลีเรียกว่านายตุ่มหูเปี้ยง ที่จะได้ให้ช่างก็ทำให้ก็เสีย ว่าจะเสียอาจเสียภัยเสียเงินเสียทองตัวทำเองก็ไม่มีลวดลายอะไร คือทำ ด้วยทองคำนั่นแหละแต่ไม่มีลวดลายอะไร มัทกุณฑลีนี่ แปลเป็นภาษาไทยว่านายตุ่มหูเกี้ยง ตุ่มหูไม่มีลวดมีลาย ชายคนนี้อายุ สิบหกปี แต่มันป่วยไข้ ป่วยไข้ก็ปกติธรรมดา สามัญชนเรา หรือมีภาษิตรับรองเอาไว้ว่า นัตถิปุตตะสมังเสมังความรักอื่นเสมอด้วยรักบุตรไม่มีแต่เศรษฐีคนนี้ ไม่ถูกตามตำรา คือรักทรัพย์ที่เขาหามาได้มากกว่าบุตรของตัว บุตรป่วยไข้ แทนที่จะไปหาหมอหาหมอมารักษา เขาก็เมินเฉยเพราะกลัวเขาจะ เรียกค่าหยุดค่ายาจะเสียเงินเสียทองไป ได้จะไปถามคนนั้นถามหมอคนนี้บอกคนป่วยแบบนั้นเอาอะไรใส่มันถึงจะหายเอาอะไรรักษา เขาก็บอกไปว่าเอาหยุดเอายาอันนั้นอันนี้ก็ไปหาเอา สิ่งที่ไม่ได้ซื้อ สมุนไพรตามป่าหามา ให้ กินให้ทานกัน แต่มันก็ไม่หาย นับวัน กำเริบ ทรงและทรุดเรื่อยไป ผลที่สุดเมื่อไข้หนักเข้าจะเอาไว้ ในบ้านบนบ้านก็กลัวคนอื่นเขาจะขึ้นไปดูจะไป เกลือหมากพลูบุหรี่หรือไปเห็นเข้าของเข้าเขาจะขอเอา คิดตกลงกัน สองผัวเมีย ก็เลยเอาลูกของตัวมาไว้ใต้ถุน อาการป่วยก็หนักเข้าทุกวันทุกวัน แต่วันนั้นพระพุทธเจ้าของเรา ปกติพระพุทธเจ้า <coughs> ตอนจวนจะสว่าง ท่านพิจารณาสัตว์โลก ว่าสัตว์ตัวไหนมีอุปนิสัย พอที่จะไปโปรด ถึงจะไกลแสนไกลพระพุทธเจ้าก็เสด็จไป เพื่อสัตว์โลกจะได้ มีอุปนิสัยสัตว์โลกจะได้ รับอานิสงส์จากการ พบการเห็น การได้ยินได้ฟัง นี่พระพุทธเจ้า เป็นปกติของท่าน พิจารณาสัตว์โลกอยู่ทุกวัน วันนั้น ตอนจวนจะสว่าง นั่งภาวนา พิจารณาสัตว์โลก จะไปโปรดใคร วันนี้ พิจารณาไปพิจารณามาเห็นมัทธกุณฑลี ลูกเศรษฐีคนนี้เขาไปเกาะ ข่ายคือเขาไปเกาะพยานของท่าน ท่านก็พิจารณาดูว่าอายุของเขาเขาจะไปวันนี้ จะตายวันนี้ถ้าไม่เสด็จไปหาเขา ก็จะ การเกิดของเขาก็จะขาดทุนสูญกำไร ไม่มีบุญมีกุศลอะไรนับแต่วันเกิดมาจนกระทั่งวันนี้ ไม่เคย ยินดีเลื่อมใสไม่เคยเต็มใจ ให้ทานรักษาศีล พ่อแม่ของเขาก็เป็นคนมิจฉาทิฏฐิไม่ยินดีเลื่อมใสในทางศาสนา เขาเองเกิดมาก็ไม่มีโอกาส ได้คิดได้นึกเพราะไม่มีคนแนะคนสอน พระพุทธเจ้าพิจารณาเห็นว่าเรา เช้าวันนี้ถ้าเราเสด็จไปหาเขา ที่ไข้อยู่นั้น ให้เขาเห็นเขาจะเกิดความเลื่อมใสแล้วก็จะตายไป เดี๋ยวจะทำประโยชน์ ให้แก่เขาคือเขาได้ไปเกิดสวรรค์นอกจากนั้นก็ยังจะมาทรมาน บิดามารดาของเขาอีก ให้ได้รับ ผลรับประโยชน์ พระพุทธเจ้าพิจารณาเห็นอย่างนั้น พอตอนเช้า สว่างมาก็คลอง ผ้า นำบาตรออกไปบิณฑบาตนำหน้าพระสงฆ์ออกไป ก็ทราบดีอยู่แล้วว่าตระกูลเศรษฐีคนนั้น เขาไม่เคยให้ อะไรเป็นทานสักที แต่ความ มีพระทัย อันบริสุทธิ์ของท่าน จะไปเพื่อให้ มัทกุลชลี ลูกชายเศรษฐีเห็นไม่ใช่ว่าจะไป บิณฑบาตจากเศรษฐี ระยะนั้นเขากำลังไข้หนักอยู่ แล้วเขาก็จะตายในขณะระยะ วันนั้นน่ะ ไม่นานเขาก็จะตาย พระองค์ก็พาพระสงฆ์เที่ยวไปพอไปถึงบ้าน เขานอนอยู่ใต้ถุนท่านก็ไปยืน อยู่ตรงนั้นน่ะ มัทกุลทลีเห็น พากับกิริยาของท่านสังวรระวัง น่าดู รูปร่างก็สวยงามกิริยามารยาทก็สวยงาม ทุกสิ่งทุกอย่าง ทำจิตทำใจให้เลื่อมใสทำจิตทำใจให้ยินดี คิดไปว่าเอ๊ะ พ่อแม่ของเรานี้ ท่านมายืนอยู่นี้ก็ ไม่มีอะไร ใส่บาตรให้ท่านแล้วก็ นิมนต์พระคุณเจ้าโปรดข้างหน้าเถอะ บอกลงมาจากบ้าน ให้ท่านไปโปรดข้างหน้า มัทกุลทลีที่นอนพิจารณาไข้หนักๆอยู่นั้นเห็นเกิดศรัทธาเลื่อมใสยินดีเต็มใจถ้าเราไม่เกิดในตระกูลที่ผิดอย่างนี้ เรา เกิดมาตั้งอายุสิบหกปีเราก็คงจะมี วันใดวันหนึ่งได้เข้าไปกราบไปไหว้ไป ดูไปชม วัดมา ของท่านอันนี้เราเกิดในตระกูลมิจฉาทิฏฐิ จึงไม่มีโอกาสเวลาที่จะไปทำบุญสุนทานอะไรแม้แต่จะไปกราบไปไหว้ด้วย ตัวของตัวเองก็ไม่เคย คิด คำนึงอยู่ในจิตในใจ พระพุทธเจ้าก็ทราบวาระจิต ว่ามัทธกุณฑลีทำจิตของ แกดีแล้ว จิตของแกเป็นกุศลแล้วจิตของแกเลื่อมใสแล้วในเราตถาคตและพระสงฆ์ พระองค์ก็ ออกมาจากที่นั้น บิณฑบาต ที่ใหม่ที่เขาใส่บาตรให้ ระยะที่ท่านไป ไม่นานมัทธกุณฑลีก็ตาย พอตายไปก็ไปเกิดบนสวรรค์ ตามตำหนักตำนานที่ <coughs> กล่าวไว้ ไปเกิดบนสวรรค์ แล้วคิดว่าเอ๊ะแรงศรัทธาที่ มีความเลื่อมใสในผู้บริสุทธิ์ โดยไม่ได้ ทำอะไรให้ทานรักษาศีลไม่เคยภาวนาไม่เคย เพียงแต่เห็นผู้ที่ท่าน บริสุทธิ์ ท่านที่หมดกิเลส ด้วยความเลื่อมใสในใจเราก็มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เราเนี่ยมาเกิดบนสวรรค์มีปราสาทวิมาน สง่างาม มีเข้าของเป็นทิพย์ทุกอย่าง ก็เพราะอานิสงส์ที่เลื่อมใส เต็มใจในพระพุทธเจ้าและพระอริยสงฆ์ ไม่ใช่เกิดจากเหตุอื่นเรื่องอื่น เกิดจากความเลื่อมใส ยินดีพอใจในผู้บริสุทธิ์เท่านั้น ทราบในจิตในใจเข้าใจ เรื่องที่ตัว มาเกิดเป็นเทพบุตรอยู่บนสวรรค์ แล้วก็มองลงมา ดูบิดามารดาของตน ซึ่งเป็นมนุษย์อยู่ ท่านจะมีทุกข์มีร้อน ขนาดไหน เราตายไปเขาก็เอาไปเผาไปฝัง เป็นปกติ ไม่ว่าสมัยใดคนตายจะเอาไปทำ ศาลาทำ เครื่องกระป๋องไม่ได้ ตายไปจะต้องทิ้ง เป็นปกติประเพณีของคนตาย นี่ก็ทำนองเดียวกัน แต่แก ร้องไห้รำพันถึงลูกอยู่ตลอดระยะเวลาเพราะมีลูกชายเพียงคนเดียวเท่านั้น ตายไปแล้วก็ ไม่ทราบว่าสมบัติเข้าของนี้ เมื่อ เขาตายไปจะเอาไปให้ใครลูกก็ไม่มี แต่ก็ความตนีในใจก็ตนีอยู่อย่างนั้น เหมือนกันกับว่าได้มาแล้วจะเอาไปอีกได้ ความคิดในจิตในใจไม่ยอมเสียสละ มีแต่ตนี ห่อหุ้มจิตใจอยู่ตลอดระยะเวลา แต่ก็ยังคำนึงถึงลูก ว่าลูกตายไปนี้มันจะมีอยู่มีกินอะไร เราจะทำอย่างไรลูกของเราจึงจะได้รับ อาหารการกิน ความคิด ด้วยมิจฉาทิฏฐิไม่เคยศึกษา ตำรับตำราไม่เคย คิดเคยนึก ไม่เคยฝึกปฏิบัติ ว่าทำอย่างไรจะเป็นผลเป็นประโยชน์แก่คนที่ล่วงลับดับไป เขาก็คิดของเขาเอาเองว่าต้องเอา อาหาร ข้าวปลาอาหารไปส่งที่หลุมฝัง นั่นแหละจะเป็นการ ส่งเสียเขาเขาจะได้รับ ผลบุญผลกุศลเขาจะได้รับ อาหาร ที่ไปส่งให้ ตำรับตำรา ที่ท่านกล่าวเอาไว้ เศรษฐีผัวเมียสองคนนั้นก็ ตอนเช้าก็ตกแต่งอาหารให้คนใช้ ตามไปส่งทุกวัน ไปส่งที่หลุม ฝังศพ ที่เผาศพ ดูเหมือนว่าป่าช้าที่เผามัทกุณฑลีหรือฝังมัทกุณฑลีนั้น จะอยู่ใน สถานที่ห่างไกลจาก บ้านเมืองของเขาพอสมควร และมี ห้วย คลอง กั้นเอาไว้ ทุกวัน จะให้คนใช้นำอาหารไปส่ง มีอย่างนั้นมัทกุณฑลีก็เห็น เข้าใจ ว่า บิดามารดารัก ยินดี ให้คนใช้นำสิ่งของไปให้ แต่ มัทกุณฑลีวันนั้น เป็นวัน ในกลางคืนฝนตกหนัก แล้วคนใช้ แทนที่จะ ไปส่งที่ เผาศพฝังศพมันไปไม่ได้น้ำมันนองเจิงไปหมด ไปไม่ได้ก็เห็นพระมาบิณฑบาต ก็เลยใส่บาตรพระ ถ้าจะเอากลับมาก็กลัว นายจะดุด่าเอา วันนั้นแหละ เป็นวัน ที่ได้โอกาสของมัทกุณฑลี มาเข้าฝัน ของบิดาของเขา ว่าวันนี้ฉันได้รับทานอาหารอร่อยอร่อย แต่ฉันตายไปก็หลายวันแล้ว บิดามารดาพ่อแม่ไม่คิดถึง รักใครฉันเลยเพื่อจะให้ฉันได้รับอาหารวันนี้อย่างนั้น รู้สึกอะ แก จำได้แม่น เหมือนกับมีคนมาเล่าให้ฟังแล้วก็เห็นลูก ของตัวในความฝัน มาบอกอย่างนั้น <coughs> ตอนเช้าตื่นนอนมาก็เรียกคนใช้มาถาม เองเอาของที่เราให้ไปไหนกันทุกวัน ฉันบอกว่าไปส่งที่หลุม ฝังลูกของฉัน เองเอาไปหรือไม่ คนใช้ก็ตอบว่าเอาไปทุกวันไม่ได้เอาไปที่ไหน ทำไมลูกของเรามาบอกคืนนี้บอกว่าเพิ่งได้ทานอาหารวันนี้ ทุกวันเขาไม่ได้ทานอาหารแล้ววันนี้จะเอาไปที่ไหนทำอย่างไร เมื่อวานนี้ เพราะตอนกลางคืน มาเข้าความฝัน แกก็เลยเล่าให้ฟัง บอกว่า ฉันน่ะ ไปไม่ได้เมื่อวานนี้ฝนตกหนัก ข้ามฟากไปไม่ได้ ก็เลยเห็นพระมาใส่บาตรมาบิณฑบาตก็เลยใส่บาตรพระ นี่เป็นเรื่อง ประทับใจฝังใจ ของเศรษฐี ว่าทำบุญ แก่พระ มีอานิสงส์ไปถึง ผู้ที่ตายไป ได้รับผล ส่วนไปส่งที่ <coughs> หลุม ฝังหรือเตาเผานั้น คนตายไปไม่ได้รับอานิสงส์อะไร เพราะทราบจากลูกของตัว ที่มาบอก ในความฝัน เขาบอกอย่างนั้น จำไม่แม่นนะหลวงตา เพราะเคยอ่านผ่านตั้งแต่ หลายปีมาแล้ว และจากนั้น ก็ดูเหมือน ร้องไห้รำพัน ถึง ไอ้ ลูกอยู่เรื่อยๆด้วยความระลึกถึง ความคิดถึงของพ่อ วันหนึ่งดูไปดูที่ หลุมฝังศพของลูกลูกก็ลงมาจากสวรรค์ เห็น พ่อร้องไห้ ถึงแกอยู่อย่างนั้น มัทกุณฑลีก็กลับ เพศแปลงเพศ เป็นมัทกุณฑลีลงมาหา พ่อร้องไห้ถึงลูกที่ตายไปลูกก็ร้องไห้ อีกเหมือนกัน หืเป็นภาษา จำไม่ได้ แล้ว มัทกุณฑลีลูกเลยถามว่า ร้องไห้หาอะไร ทำไมถึงร้องไห้ ไอ้เจ้าเศรษฐีคุณพ่อบอกว่าร้องไห้ถึงลูกที่ตายไปอย่างนั้น หน้าตาทุกอย่างก็เหมือนคุณมัทกุณฑลีนี่นะ เอ๊ะคนคนนี้เหมือนลูกของเราจริงจังทุกสิ่งทุกอย่างดูที่ไหนก็เหมือน นะ เธอล่ะ ร้องไห้ อยากได้อะไรร้องไห้เสียใจอะไร แต่มัทกุณฑลีเขาบอกว่าร้องไห้อยากจะได้ พระจันทร์ พระจันทร์มาทำไอ้ อะไร ไอ้จำไม่ได้ตอนนี้ มาทำไอ้ ล้อรถมั้ง ไอ้เจ้า เศรษฐีก็เออไอ้นี่มันโง่ใจตายไป ให้จนน้ำตาเป็นเลือดให้จนถึงวันตายมันก็ไม่มีใครได้ ดวงจันทร์ใครจะไปเอามาได้ ไอ้ลูกชายก็ไอ้ คุณพ่อเนี่ยก็โง่ไป ให้จนวันตายก็ไม่มีกลับมาละคนตายจะให้เท่าไรก็ให้ไปเถอะ คนตายที่ไปฝังไปเผาแล้วมีแต่มันเน่ามันเปื่อยไป เราก็ไม่เห็นรูปร่างกายตัวอะไร ฉันร้องไห้อยากได้ จันทร์ฉันยังมองเห็นนะ ยังดีกว่า คุณพ่อนี่เสียอีกอย่างนั้น สอบถามกันไปสอบถามกันมาก็เลย เล่าเรื่อง ของ ตนให้ฟัง ว่าเดี๋ยวนี้ที่ลงมา ที่มาหานี้ เพราะด้วยอำนาจสงสารเมตตา พ่อเป็นมิจฉาทิฏฐิ เดี๋ยวนี้พระพุทธเจ้า ก็เสด็จอยู่ นั้น ท่านไปไหนกัน บ้านของเราก็ เข้าของ เงินทองอะไรก็ ไม่อดอยากยากจน พ่อเกิดมาก็ไม่เคยจะทำบำเพ็ญบุญกุศลอะไร พ่อตายไปก็ไม่มีหวัง จะได้ไปเกิดเป็นมนุษย์อีก นอกจากจะไปเกิด เป็นสัตว์ ถ้าไม่ตกนรก เพราะไม่เคยทำคุณงามความดีอะไรไว้ จะมาเกิดเป็นสัตว์รักษาทรัพย์ หึงหวงทรัพย์ หรือไปตกนรก พ้นจากนั้นก็จะมาเป็นเปรตเป็นผี คอยรักษาสมบัติอยู่อย่างนี้ ไม่มีวันที่จะได้รับความสุขความสบาย ฉันนะ ได้ไปเกิดสวรรค์ มีความสุขความสบายมาก สมบัติในสวรรค์ ของคุณพ่อนี่เพียงแค่นี้ไม่ได้ เสี้ยวหนึ่งของฉัน สมบัติในสวรรค์ของฉันมีมากกว่านี้ ทุกสิ่งทุกอย่างหรูหรา น่าดู ไม่อดอยากอยากจนอะไร มีแต่ของทิพย์ทั้งนั้น เพียงกาดาดู ไม่อด เอ๊ะ เธอไปเกิดสวรรค์ด้วยอะไร ก็เธอเป็นลูกของฉันเกิดมาไม่เคย ทำอะไรจะได้ไปเกิดสวรรค์ยังไง ก็ฉันเลื่อมใส ในพระพุทธเจ้าวันฉันจะตายพระพุทธเจ้าเลยมาโปรดฉัน ไปเท่านั้นแหละฉันก็มี บุญมีกุศล มาก มาหลายหลวงขนาดนี้มีคุณพ่อไม่เคยยินดีไม่เคยเลื่อมใส ในเรื่องของ พระพุทธธรรมพระสงฆ์เลย มีแต่ หึงหวงสมบัติอยู่อย่างนั้น ไม่ทราบว่า จะหึงหวงไป ได้แค่ไหนตายไปแล้ว เขาก็เอาไปทิ้งไปเผาไปฝังเท่านั้น พูดกันไปพูดกันมา คุณพ่อ ของมัทกุลทลีเขาก็จำได้นะวันนั้นก็มีพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์เสด็จมาโปรดจริงจัง ก็จำได้ ก็เลยเกิด ลังเลสงสัย เกิด ปัญหาในใจ ว่ามันจะเท็จจริงอย่างไรคนคนนี้เขาบอกว่าเป็นลูกของเรา แล้วเขาไม่เคยทำบุญสุนทานอะไรทำไมเขาได้ไปเกิดสวรรค์